โอเคครับ เรามาต่อ โอเค ในเด็กก็ มีสูตรแยกออกมานะในการคำนวณหา estimate GFR นะครับ โดยใช้ค่าซีรัมครีเอตินีนและส่วนสูงของเด็กนั่นเองนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น สูตรที่เรียกว่าเป็น Schwartz equation นะครับ Schwartz equation ก็จะมีค่า k เป็น factor k แล้วคูณด้วยส่วนสูงของเด็ก หารด้วยซีรัมครีเอตินีนของเด็กนั่นเองนะครับ ซึ่งค่า k ก็จะแตกต่างกันไปนะครับว่าจะเป็น factor สำหรับ เด็กที่ น้อยกว่า 1 ขวบ preterm infant หรือเป็น full term infant หรือเป็นอายุตั้งแต่1ถึง12 ปีจะใช้ค่า k อีก factor หนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คือผ่านไปแล้วสำหรับการคำนวณ GFR หรือ estimated GFR เพื่อวิเคราะห์ประเมินฟังก์ชันของ kidney ต่อไปในการประเมิน structure ของ kidney เนี่ย เพื่อจะดูว่า kidney มัน damage หรือเปล่า เราจะใช้ marker ในปัสสาวะ นะครับ เราจะตรวจในปัสสาวะ ซึ่งสารที่เราตรวจในปัสสาวะคือตรวจหาโปรตีนนั่นเอง นะ การที่พบประมาณโปรตีนที่ถูกขับออก ในปัสสาวะนะครับ ก็จะสะท้อนถึงภาวะที่มี kidney damage นะครับ ในผู้ป่วยที่มี kidney damage หรือมีโปรตีนที่ถูก ขับออกมากกว่า 1 กรัม per ลิตร นะฮะ ในปัสสาวะเนี่ย ก็ถือว่าเนี่ยคือสะท้อนภาวะ kidney damage แล้วนะครับ urine protein dipstick ถ้าพูดถึง dipstick ก็คือเป็นเทคนิคการเป็นแพลตฟอร์มการตรวจที่เป็น membrane ที่จุ่มลงไปในปัสสาวะในการตรวจหาโปรตีนเนี่ย ตัว membrane แบบนี้จะมี sensitivity ในการตรวจหาโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 300 มิลลิกรัม per เดซิลิตรของอัลบูมิน อัลบูมินก็เป็นโปรตีนที่พบ สูง ในกระแสเลือดนะครับ ถ้ามันออกมาได้ มันก็ออกมาในปัสสาวะได้เหมือนกันนะครับ urine protein มีความสัมพันธ์ ต่อการตรวจหา early kidney damage นะครับ โดยที่ specific method ในการตรวจก็คือเป็น urine albumin นะ เขาบอกว่า urine albumin เนี่ยควรจะใช้ในการสกรีนหาความเสี่ยง สกรีนหาภาวะ kidney damage นะครับ ในการคัดกรองนะ urine albumin ซึ่ง urine albumin นะครับ อดีตที่ผ่านมาเขาใช้ศัพท์ที่เรียกว่าเป็น microalbumin urine albumin ไม่ควร Report แค่ประมาณเราไม่ควรจะ report เวลาเราตรวจหาอัลบูมินในปัสสาวะ เราไม่ควร report แค่ว่ามี urine albumin เท่าไหร่ เราควรจะต้อง report ว่ามี พบอัลบูมินในปัสสาวะเทียบกับค่าครีเอตินีนในปัสสาวะด้วย เป็น ACR Albumin Creatinine Ratio นะครับ เพราะว่า เราต้องเทียบกับปริมาณของปัสสาวะของผู้ป่วย รายนั้นด้วยว่าเขาปัสสาวะมากน้อยเท่าไหร่ด้วยนะฮะ ถ้าเราไม่ระบุค่าครีเอตินีน ไม่เทียบเป็น albumin creatinine ratio เราจะ ไม่มั่นใจว่าผู้ป่วยรายนั้นเก็บปัสสาวะได้เหมาะสมหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากค่า urine albumin ที่ใช้ในการประเมินหา kidney damage แล้วนะฮะ เราก็มีการตรวจ microscopic exam นะฮะการใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อจะดู cellular component ที่ออกมาในปัสสาวะ เพื่อสะท้อน ปัญหา kidney damage ได้ด้วยรวมกัน โอเค อันนี้เรามาแทรกคำถามระหว่างการเรียนนิดนึงนะครับ คำถามเล่นๆนะฮะข้อที่ 1 คือ เราให้นักศึกษาคำนวณหา creatinine clearance นะฮะ เมื่อนักศึกษาทราบว่าผู้ป่วยมีซีรัมครีเอตินีนเท่ากับ 1.2 มิลลิกรัม per เดซิลิตร urine creatinine เท่ากับ 120 มิลลิกรัม per เดซิลิตร urine volume เท่ากับ 1,750 ml per 24 ชั่วโมง ผู้ป่วยรายนี้มี body surface area อยู่ที่ 1.80 ตารางเมตร จงคำนวณหาค่า creatinine clearance creatinine clearance ก็คือค่า GFR นั่นเองนะครับ เป็นค่า GFR ที่เราหาจาก creatinine นะครับ นะฮะ นะ เขียนคำตอบลงไปนะครับ โอเค ข้อ 2 renal clearance คืออะไร นักศึกษาลอง คิดดูนะครับว่าเป็น volume ของ plasma from which a substance is removed per unit of time หรือเปล่า หรือเป็น volume of urine produced per day หรือเป็น amount of creatinine in urine หรือ urine concentration of substance divided by the urine volume per unit of time ลองคิดดูซิตอบข้อไหนนะครับ เดี๋ยวจะเฉลย ในคลาสนะครับ คำถามข้อที่ 3 เซตของ result A B C D เนี้ย ข้อไหน สะท้อนว่ามีปัญหาโรคไตที่รุนแรงที่สุด อันไหนไตผู้ป่วยรายไหน ผู้ป่วยรายไหนมีปัญหาเกี่ยวกับ renal disease ที่รุนแรงที่สุดนักศึกษาคิดว่าดูจากค่าอะไรบ้างนะครับ ข้อ 4 ละผู้ป่วยที่มีปัญหา acute bleed ก็คือเสียเลือดอย่างมากฉับพลันเนี่ยเสียเลือดมีบาดแผลเสียเลือด อะไรจะเป็น ผลกระทบ ที่ทำให้เกิดภาวะ acute kidney injury ได้บ้าง Acute kidney injury คือมีปัญหา อาจจะมีเรื่องของ Blood pressure ที่มัน drop ลงก็จะมีผลทำให้ เลือดที่ไปเลี้ยงไตลดลง ก็ทำให้มีปัญหาเป็น acute kidney injury ได้นะครับ นักศึกษาคิดว่าภาวะที่มี acute bleed เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน เป็น pre-renal acute kidney injury เป็น renal acute kidney injury หรือเป็น post renal acute kidney injury หรือไม่ถูกเลยนะครับ โอเค แล้วเราแทรกคำถามไปเพื่อที่จะชวนให้ เราฝึกวิเคราะห์คำนวณ ดูนะครับ ต่อไปเราจะ ไปกันต่อเลยนะฮะ หลังจากเราทราบเกี่ยวกับเรื่องของการกรองกระบวนการประเมินการทำงานของไตแล้ว เรามาดูสาร marker ต่างๆ ในเลือดที่เราใช้ในการประเมิน การทำงานของไตไปบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ได้แย้มๆไปหน่อยแล้วว่ามีสารที่เราพูดถึงไปแล้วคือเรื่องของครีเอตินีน ครีเอตินีนก็เป็นสารหนึ่งในกลุ่มที่เป็น non protein nitrogen compounds สารกลุ่มนี้ มีหลายตัวนะ ตัวที่มีมากที่สุด สัดส่วนที่มากที่สุดคือยูเรีย มีถึงประมาณ 40-50%เลยทีเดียว ในพลาสมานะฮะ นอกจากยูเรียแล้วก็มี amino acid uric acid ครีเอตินีน ครีเอทีน แอมโมเนีย สารเหล่านี้เป็น non protein nitrogen compound ซึ่ง สารกลุ่มนี้ บางตัวเราได้นำมาใช้ในการประเมินภาวะการทำงานของไตนะครับ เพราะเราพบว่า ไตมีปัญหา สารที่อยู่ในกลุ่มนี้บางตัวมันสอดคล้องกับภาวะที่ไตมีปัญหา มีตัวไหนกันบ้างที่เราเลือกใช้ ตัวแรกคือยูเรีย ยูเรียนี่คือสูตรโครงสร้างของยูเรีย ยูเรียมาจากไหน ก็มาจากอาหารโปรตีนเหมือนกัน ย่อยสลายกลายเป็น amino acid และกลายเป็นแอมโมเนีย นะครับ แอมโมเนียเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยตับจะรีบเปลี่ยนเป็นยูเรียอย่างรวดเร็ว เพราะว่าแอมโมเนียเป็นสารพิษนะครับ มีมากๆทำให้ร่างกายมีปัญหา โดยเฉพาะที่ระบบประสาทและสมอง จะทำให้เรามึนศีรษะนะแอมโมเนีย ตับจะรีบเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรียทันที อันนี้ดอกจันนะครับสำคัญนะครับ ตับจะรีบเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรียทันที โดยใช้ urea cycle ยูเรียก็จะเป็น waste product ที่เกิดขึ้น แล้วก็ไหล อยู่ในกระแสเลือดเพื่อจะไปที่ไตเพื่อให้ไตช่วยคัดกรองและขับออกให้หน่อยนะครับ นี่เป็น waste product นั่นเองนะยูเรีย ยูเรียในเลือดก็จะมีค่าปกติอยู่ค่าหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันพบสูงกว่าปกติก็เกิดขึ้นได้จากอะไรได้บ้าง 1. ผู้ป่วยอาจจะกินโปรตีนเยอะเกินไป นะครับ หรือมีกระบวนการที่เป็น increase protein catabolism หรือเปล่า มีการย่อยสลายโปรตีนมากกว่าปกติหรือเปล่า หรือมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร ที่เรียกว่าเป็น gastrointestinal hemorrhage นะหรือ decreased perfusion of the kidney ก็คือเรื่องของ heart failure เป็นโรคหัวใจแรงดันตก การลำเลียงเลือดมาสู่ไตลดน้อยลง ก็ทำให้ waste product เพิ่มสูงขึ้นได้ ซึ่งยูเรียก็เป็น waste product ตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ Plasma urea concentration นอกเหนือจากนี้แล้ว ถ้าไตมีปัญหา โรคไตมีมากมายนะฮะ เป็น nephritis nephrosis pyelonephritis acute renal failure chronic kidney failure acute kidney injury อันนี้ผมเหมารวมเป็นเรื่องของโรคไตทั้งหมด ถ้าไตมีปัญหา ก็มีผลต่อการขับออกของ waste product ได้เหมือนกัน ซึ่งยูเรียก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ Post renal ก็คือ obstructive obstruction เหมือนครีเอตินินเลย ถ้ามีการอุดตันจากท่อไตออกมา หรือมีการอุดตันในกระเพาะปัสสาวะ ก็ทำให้การขับออกของ waste product ลดน้อยลง ยูเรียก็เป็น waste product ตัวหนึ่ง ก็ทำให้มีการคั่งเพิ่มสูงขึ้นในกระแสเลือดได้เช่นกันนะครับ